เฮ้ย
เอ้ย
ลูกชาย
เอ้ยชอบเมื่อกี้ใครตีลังกา
แทดแทดแทดก็รักกันวันเดียวไง
อ๋อวันนี้
เออ หมดวันแล้ว
โอเคกลับบ้านแยกย้าย
ทะดะดะแดมทะดะดะแดม
ฮัลโหลและนี่ก็คือ
อะไร
Take a Break
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วพูดคำนี้ทุกรอบแล้วก็กลับมาแล้วสิ เพราะว่าคลิปออกแล้ว
ก็กลับมาแล้วใช่ เพราะว่ายังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ตรงนี้ที่เดิม
ใช่
ที่เดียวที่เดิมตรงนี้ และวันนี้เราจะมา reaction
ลูกชายคนเล็ก ว้าว
และนั่นก็คือ ATLAS
ออกใหม่แล้วจ้าเป็นซิงเกิลที่ 6 แต่เป็นซิงเกิลที่ 2 ของอัลบั้มที่ 2แฮะจะมีอัลบั้มใช่ปะ
ซึ่งนั่นก็คือเพลงรักกันวันเดียว One Day นั่นเมื่อวาน <laughs>
เนเน่อย่าลืมไปฟังนะคะเนเน่เพลงดีสุด
นั่นเนเน่ One Day นั่นเนเน่
เหมือนเพลงอีสานแล้วนะแก โอเด้เพื่อนเอ่ยแล้วนะ
One Day ช่วงนี้เหมือนแบบฮิต One Day One Day One Day นั่นแหละ และนี่ก็คือ One Day รักกันวันเดียวของ ATLAS นะจ๊ะ ซึ่ง อ๋อ เพลงนี้ Your Boy TJ
อ๋ออยู่บอยทีเจ เอาละ
อะไร
แต่เขาปล่อยรูปโปรโมทแบบ feel ดีนะ
รูปโปรโมท feel เป็นแบบว่ารักที่อบอุ่น
feel น่ารัก
เป็นแบบว่าอะไร
ทำไมเขาตากแดดเหรอเขาจีบกันกลางแดดเหรอ
<laughs> เพราะว่ารักอยู่ในประเทศไทย
อันนั้นไม่ใช่อบอุ่นแล้วค่ะขอเถียง
ไปนรก
เออ ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะ ไปดูกันเลยกว่า
ไป
ไป
อ้าวมีนางเอก MV เหรอ
นะ
นาราเหรอ
อ้าว อ๋อ ตอนแรกนึกว่าแบบ อ้าวทำไมเสื้อสีเสื้อเปลี่ยน เมื่อกี้มองข้างมองคนที่นั่งหน้า ไม่ได้มองคนนั่งกลาง
อ๋อ พี่เจน่ารัก ลูกค่ะลูก
มันให้ feel ไอ้นี่เนาะที่เป็นคาวบอยอะเพลงนั้นอะ
My Treasure เหรอ
เออ
หมายถึง costume หรือว่าอะไร
ดนตรี
อ๋อ เอ้ย น่ารัก
เห็นไหมผู้ชายอบอุ่น
อบอุ่นแหละ ใส่เสื้อเยอะขนาดนี้
<laughs>
โอ้ยไม้ดีจังอ่ะ โอ้วินตัวเด่นเนาะ
เอ้ย อันนี้หล่อ
เออหล่อเลย
แต่งงี้หล่อมาก
แกดูผีเสื้อที่แขน
แบบทำผม คือเขาสักจริงเหรอ
ไปอยู่ด้วยกัน
เอา
ถ้าเธอพร้อมแล้วฉันก็คงไม่ต้องรอ
อันนี้จูเนียร์
เออใช่ใช่ใช่
เออนะ
โอ้ยนายน่ารักจัง
เอ้ยเมื่อกี้ตบหัวผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้ ดูไม่ทัน แกดูหลานก่อนดูแคทดิดูน้องแคท เป็นการตั้งแคมป์ที่เน้นพ็อปนะ
มินิ มินิมาร์ทไม่ใช่มินิมอล
เฮ้ย
เอ้ย
ลูกชาย
เอ้ยชอบเมื่อกี้ใครตีลังกา
แทดแทดแทด
น่อ
อุ้ยนายเลี้ยงมาอย่างดีค่ะ ขอบคุณคุณพี่ไนท์ นายใครตะขาบให้เหรอลูก โหเออร์วินดี
เออเออวินหล่อมากตอนเนี้ย
ตั้งแต่แบบ ซิงเกิลที่แล้วคือแบบ
วิแล้วเมื่อกี้ที่แบบยักคิ้วอะโยนบอลแล้วยักคิ้ว
มันคือตัวพ่อ
ตัวพระบิดา
ตัวแดด
ตัวพระประสูติ
ประสูติเลย
สูติการ
เออ อ่ะ
กลับบ้านนะ ขึ้นรถนะสรุปว่า
เอ้ย กางเกงพี่ภูมิคือเป็นกระโปรงเหรอ
เอ้าขึ้นรถแล้วขับไปเลยปะ
เอาขโมยนี่
รถเขานี่
อ๋อ
ไม่เพราะ อ่ะรถโดนขโมยรถอ่ะ
ไม่ใช่เขามารถตู้เปล่ารถตู้โฟกอะ
อ๋อแต่ผู้หญิงมาโบกรถนะ
เออ ก็รักกันวันเดียวไง
อ๋อวันนี้
เออหมดวันแล้ว
โอเคกลับบ้านแยกย้าย <laughs> ยิ่งกว่าวันไนท์สแตนอีกนะ เอ้ยเพลงน่ารัก
โอ้ยเพลงสดใสมาก
เย่จบแล้ว เพลงน่ารัก
เหมือนจับทางได้อะเหมือนเริ่มจับทางวงตัวเองได้ปะ
เออ
เหมือนน่าจะมาแบบถูกจริตกับเวน่ารักแบบหมายถึงแบบสดใส
เออเป็นแบบผู้ชายอบอุ่น
colorful เออคิว
เป็นผู้ชาย warming แต่แบบว่าจังหวะดนตรีแบบท่อนแรกๆอ่ะมันมีความคล้าย My Treasure
ๆให้ feel นั้นอะ
รู้สึกเออว่ามันแบบเหมือนจังหวะเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่ามันคือจังไม่มีความรู้ดนตรีอะแต่ว่ามันถ้าในความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันเป็น
เอาเป็นว่าแกฟังแล้วแบบนึกถึงเพลงนั้น
มันเหมือนเป็นจังหวะกลองที่ตึบตึบตึบอย่างเงี้ยที่มันลงแบบตึบตึบตึบอย่างเงี้ยมันเป็นแบบมันรู้สึกมันเหมือนจะเป็นจังหวะเดียวกับ
อืม
My Treasure เว้ยเออแต่เนี่ยชอบ
เออ
My Treasure นะถ้านับในเพลงของ ATLAS ที่เคยฟังมาทั้งหมดอะนี่ชอบ My Treasure
อืม
อันนี้ก็น่าจะชอบ
ถ้ายังไม่นับเพลงนี้เหรอชอบ Mayday
อ๋อ
แบบตอน
Mayday คืออัลบั้มเดบิวต์ป่ะ
เพลงแรกใช่เพลงแรกเลยตอนแรกอะเฉยๆพอฟังไปฟังมารู้สึกมันดีช่วงนี้จะชอบ Mayday ถ้าเป็นแบบณตอนนี้เออช่วงเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่เพลงนี้น่ารัก
อืม ช่วงนี้เออ เออเพลงนี้น่ารัก
ซีนเซอร์ไพรส์คือน้องแทตตีลังกา
ซึ่งก็คือ
เขาตีไงนะฟึบเหมือนกลับตัวปะ
ไม่ ไม่เหมือนอีกคนนึงจับด้วยไหม
เออน่าจะมีคนนึงดันฟึบ
เหมือนอุ้มเหมือนอุ้มเหมือนอุ้มขึ้นมาประมาณนึงแล้วก็แบบ
เหมือนกังหันเนาะ
เออเอ้ยแต่ว่าน่าจะยากกว่าตีลังกาเองป่ะ ระหว่างการที่ยกขาขึ้นมา
เออ เพราะ
ยกขาขึ้นมาวางบนเธอแล้วก็ตีลังกากับหาจังหวะตัวเองแล้วตีลังกาเอง
นี่ว่ายากพอๆกันยากคนละแบบ
เออ
อุ้ยแสดงว่าไนท์คายตะขาบให้น้องแทดแบบ ไนท์เลี้ยงมาอย่างดี
acrobatic เป็นเหรอไน
ฮะ
acrobatic เป็นเหรอ
โอ้ไนท์เขาเหมือนไนท์เคยไปประกวดเต้นระดับโลกแล้วมั้ง
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้คนที่แบบจะได้ซีนตีลังกาอะไรยากๆอาจจะเป็นไนท์เพราะว่าไนท์เป็นครูสอนเต้น
อ่าเติบโตแล้วน้องแท็
อ๋อคายตะขาบสงสัยเริ่มคายตะขาบให้น้อง
<laughs> น้องแท็เติบโตแล้ว
เออเอ้ยแต่ว่าเพลงนี้ไนท์ร้องเปิดไนท์จะคือ train main vocal เหรอ เพราะว่าชอบค่ะ
อ่ะ
ฝากลูกฝากหลานฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด subscribe
แล้วก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ปุยแหละบ๊ายบาย
สักนะ
ถ้าอยากให้ เรียนไหนก็คอมเมนต์ได้นะจ๊ะไปแหละไปจริงบาย